สวัสดีครับผมมาลองเสียง Power ADCOM นะครับผมเป็นรุ่น GFA นะครับ 7807 นะครับผมเนี่ยครับตอนนี้ลอง ห้า Channel นะครับ ลองคร่าวๆนะครับอ่า Preamp Pre-Pro ที่ใช้เป็นเอ่อ Rotel นะครับเนี่ยนะเป็น อาร์ เอส จี นะครับขีดหนึ่งห้าเจ็ดสองนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ลองกับคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันนะครับ นี่นะฮะ ที่ลองนะครับ ทุก Input นะฮะทุก Channel ออกหมดนะครับ ลองหมดแล้วนะครับผม นี่ฮะ center ที่ใช้จะเป็นของ Jamo ครับ นะฮะคู่หน้าใช้ลำโพง เอ็กซ์ เอ วี นะครับผม แล้วก็ surround ใช้ เอ ซี จี ครับ นะอ่ะขออนุญาตฝากร้านนี้นะครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ นะฮะดีมากนะฮะ Power Amp เอ่อหนักมากนะครับ ยกสองคนนะ อ่าเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมติจะปรับ ซี ดี ครับ ปรับ ซี ดี ลอง ซี ดี นะฮะ อ่าลองช่อง ซี ดี นะครับ อันนี้ผมต่อ ซี ดี ด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะออกคู่หน้านะครับ หรือจะปรับเป็น อ่าห้า channel ก็ได้นะครับ นี่นะฮะ อ่า อาจจะปรับ ปรับเป็นโหมด Pro Logic นะฮะ เนี่ยฮะนี่ก็จะออก center ด้วย นะครับผม ออกหมดเลยนะครับ อ่า เนี่ยฮะ สภาพสวยนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังด้านบนนะฮะ ลองคร่าวๆนะครับ โอเคครับผม สวยมากครับ เสียงดีมากครับผมผมครับ